ผมเชื่อนะครับว่าพวกเราทุกคนสามารถเก็บเงินไปจนถึง หนึ่ง ล้านบาทแรกกันได้ทั้งนั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าวันนี้ครับเราจะเริ่มหรือว่าเราจะรอครับ และสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นเก็บเงินนะครับ วันนี้ครับเลยอยากจะมาชวนคุยกันในคลิปวิดีโอนี้ครับ มันไม่ได้สำคัญหรอกนะครับว่าในวันนี้เราจะหาเงินได้เท่าไหร่ในแต่ละเดือนครับ มันสำคัญอยู่ที่ว่าวันนี้ครับเรามีเงินเก็บ เรามีเงินออม หรือว่าเราสามารถเก็บออมเงินได้มากน้อยขนาดไหนแล้วต่างหากคำพูดนี้นะครับเป็นคำพูดที่กระแทกใจผมมากๆนะครับในช่วงหลายปีก่อนตั้งแต่เริ่มต้นทำงานมานะ มันทำให้เราได้กลับมามองย้อนตัวเองครับว่าวันนี้ที่เราตั้งใจทำงานหนักมาเนี่ยครับเฮ้ยแต่ละบาทแต่ละสตางค์เนี่ยเราสามารถเก็บออมมันได้หรือเปล่าจริงการเก็บออมเงินครับผมเชื่อว่าแทบทุกคนแหละครับรู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ดี แล้วก็เป็นเรื่องที่จำเป็นต้องทำมากๆนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากมีชีวิตทางการเงินที่ดีขึ้น แต่ความจริงก็คือมีคนเพียงส่วนน้อยเท่านั้นนะครับที่สามารถเก็บออมเงินได้ และถ้าเราดูจากทางสถิติของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเราจะเจอว่าบัญชีเงินฝากทั้งหมดในประเทศนะครับมีแค่ไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับที่มีเงินเก็บในนั้นเกิน หนึ่ง ล้านบาทครับตัวเลขนี้บอกเราว่าคนส่วนใหญ่นะครับไม่มีเงินเก็บไม่มีเงินออมฮะตรงนี้ผมเข้าใจนะครับว่าการที่เราไม่มีเงินเก็บกันนะครับหลายๆคนครับมาจากภาวะเศรษฐกิจนะครับมาจากต้นทุนชีวิตมาจากค่าแรงขั้นต่ำที่ได้น้อยเหลือเกินหรือปัจจัยอื่นๆนะครับผมเข้าใจว่าบางคนเนี่ยมีภาระเยอะจริงๆมันจึงเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เขาเก็บเงินไม่ได้ครับแต่ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับบอกอย่างตรงไปตรงมาเลยฮะว่าเกมในโลกการเงินครับไม่มีคำว่าแฟร์อยู่แล้วครับบางคนครับเกิดมาพร้อมกับทุนที่มากกว่าต้นทุนชีวิตที่มากกว่าครับครอบครัวเขาเตรียมเงินเก็บเงินออมไว้แล้วก็เรียกว่าเกิดมาแทบจะไม่ต้องเก็บเงินอะไรเลยครับก็มีเงินก้อนรอให้เขาใช้แล้วครับแต่สำหรับบางคนครับเกิดมามีภาระติดตัวนะครับมีหนี้สินที่ต้องชำระจากทางครอบครัวอีกซึ่งแบบนี้ครับมันไม่มีทางที่เราจะเล่นเกมที่แฟร์ในเกมเดียวกันได้อยู่แล้วฮะแต่ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจอย่างนี้นะครับว่าคนที่เขาเกิดมาในต้นทุนที่สูงกว่าเราเนี่ยเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับและเราครับที่เกิดมาต้นทุนอาจจะไม่เท่าเขาเราก็ไม่จำเป็นจะต้องจบชีวิตลงไปในต้นทุนที่ต่ำๆแบบนี้ครับดังนั้นวันนี้ครับสำหรับคนที่อยากทำให้ชีวิตการเงินของตัวเองดีขึ้นอยากทำให้ต้นทุนชีวิตตัวเองดีขึ้นอยากจะเริ่มต้นมีเงินเก็บเงินออมสักทีเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันในคลิปนี้ครับเรื่องแรกครับเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดที่อยากให้ทุกคนไปเริ่มต้นทำกันนะครับคือต้องรู้จักทำงบการเงินของตัวเองครับคือการที่เราทำงบการเงินหรือที่เราเรียกว่ารายรับรายจ่ายในแต่ละเดือนครับมันเป็นการ track รายได้ของเราครับว่ารายได้แต่ละเดือนที่เราเข้ามาเนี่ยเราเอาไปจ่ายกับอะไรบ้างเราจะรู้ cash flow ของเราครับว่าเออแต่ละเดือนเนี่ยไอ้เงินที่เราบอกว่ามันหายมันไม่พอเนี่ยมันไปลงกับอะไรบ้างครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆซึ่งตรงนี้ผมเข้าใจนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยถนัดเรื่องตัวเลขอาจจะมีปัญหากับการทำงบพวกนี้นะแต่ยังไงก็ตามครับผมก็อยากให้ค่อยๆลองทำดูครับอาจจะไม่ต้องทำละเอียดมากก็ได้ทำเป็นคร่าวๆครับว่าวันนี้ได้รับเงินมาเท่านี้แต่ละเดือนจ่ายเท่านี้เท่านี้บาท อยากให้ลองทำดูเพื่อให้รู้จริงๆว่าเงินของเราแต่ละบาทแต่ละสตางค์ครับเราไปจ่ายกับค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ฟังแบบนี้อาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าอ้าวเฮ้ยแค่ทำงบรายรับรายจ่ายมันจะทำให้เรามีเงินเก็บเงินออมได้ยังไง ลองคิดภาพตามนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติวันนี้ครับผมมีรายได้อยู่ สองหมื่น บาทต่อเดือนนะครับและมีรายจ่ายประจำหรือที่เรียกว่า fixed cost ครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทครับและก็มีค่ากินค่าอยู่ค่าจิปาถะอีกสักประมาณ ห้าพัน บาทครับและผมทำการจดบันทึกรายรับรายจ่ายของผมในทุกวันทุกสัปดาห์นะครับผมก็รู้ว่าเฮ้ยแต่ละเดือนเนี่ยผมพอจะมีเงินเหลืออยู่ประมาณ ห้าพัน บาท พอเรารู้ว่าเรามีเงินส่วนต่าง ห้าพัน บาทในแต่ละเดือนครับเราก็สามารถเอาไปเก็บออมเอาไปบริหารจัดการหรือเลือกเอาไปลงทุนได้ตามแผนการของเราไงครับคือต้องบอกนะครับว่าถ้าเราไม่ได้ทำตัวเลขออกมาเนี่ยไอ้เงินที่มันเหลือในแต่ละเดือนบางทีครับเราอาจจะเผลอไปใช้จ่ายจนมันกลายเป็นไม่เหลือเงินเก็บเงินออมในแต่ละเดือนเลยก็ได้ครับอันนี้เป็นเรื่องจริงมากๆเลยนะครับแต่สำหรับบางคนนะครับพอทำงบรายรับรายจ่ายขึ้นมานะครับแล้วเจอว่าโอ้โหเฮ้ยแต่ละเดือนเนี่ยรายได้ สองหมื่น รายจ่ายก็ สองหมื่น ชนกันเป๊ะๆแบบนี้ครับคือมันหายใจหายคอไม่สะดวกไม่มีเงินจะเก็บจะออมจริงๆครับสิ่งที่ผมแนะนำนะครับอย่างแรกเลยนะให้กลับมาดูครับว่าเฮ้ยไอ้รายจ่ายประจำหรือที่เรียกว่า fixed cost ของเราในแต่ละเดือนน่ะเราไปจ่ายกับอะไรบ้างนะครับให้ list มาเลยว่ามีหนี้อะไรบ้างหนี้บัตรเครดิตไหมหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลหรือเปล่านะครับหนี้รถหนี้บ้านให้ list ออกมาครับและที่สำคัญที่สุดครับให้พยายามเคลียร์หนี้ปิดหนี้ตัวที่ดอกเบี้ยแพงๆก่อนเป็นอันดับแรกครับยกตัวอย่างเช่นหนี้บัตรเครดิตครับหนี้บัตรกดเงินสดหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลพวกนี้เนี่ยดอกเบี้ยค่อนข้างแพงนะครับดังนั้นถ้าอยากจะเริ่มต้นวางแผนเก็บเงินนะครับมันจะต้องรีบปิดพวกนี้ก่อนให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับไป list ค่าใช้จ่ายมาแล้วครับมาเจอว่าโหเฮ้ยมันเป็นหนี้สินเชื่อก้อนใหญ่ทั้งนั้นเลยอ่ะเป็นหนี้บ้านหนี้รถที่มันไม่สามารถรีบปิดรีบจบได้ในทันทีทันใดนะครับผมก็มีคำแนะนำซึ่งมันเป็นทางตรงทางเดียวสำหรับผมนะครับที่อยากแนะนำไปครับคืออยากให้ลองเริ่มหารายได้เสริมครับรายได้เสริมตรงนี้ครับอาจมาจากงานอดิเรกนะครับหรือความสามารถเฉพาะด้านที่เราพอจะเอาไปทำงานเพื่อรับค่าจ้างมาได้ครับอยากให้ลองเริ่มต้นจากตรงนั้นนะเพราะเดี๋ยวนี้ครับผมพูดเสมอหลายๆคลิปเลยนะครับว่ารายได้ทางเดียวครับมันอาจจะไม่พออีกต่อไปแล้วนะครับในยุคสมัยต่อจากนี้ดังนั้นวันนี้ครับถ้าเกิดว่ารายจ่ายกับรายได้คุณมันเฉียดฉิวกันเหลือเกินเนี่ยสิ่งที่ควรทำมีสองเรื่องนะครับเป็นเรื่องเบสิกมากๆครับคือพยายามไปเคลียร์หนี้ให้หมดให้เร็วที่สุดโดยเฉพาะหนี้ที่ดอกเบี้ยแพงๆหรือนะครับไปหารายได้เพิ่มไปหางานพิเศษทำนะครับหรือจ็อบเสริมที่มันมีรายได้มาจุนเจือค่าใช้จ่ายต่อเดือนของเรานะครับเป็นเพียงทางตรงสองทางที่อยากแนะนำนะครับบางคนอาจรู้สึกว่าโอ้โหเฮ้ยในภาวะแบบนี้จะไปหารายได้เสริมจากไหนใครจะจ้างนะครับคือผมอยากบอกอย่างนี้นะว่าถ้าวันนี้ครับเรายังไม่มีความสามารถพอจะไปหารายได้เสริมไปหางานนอกครับผมก็อยากจะให้คุณใช้เวลาว่างที่คุณมีครับถ้าไม่มีความสามารถคุณก็ต้องใช้เวลาในการฝึกฝน พัฒนา skill พัฒนาทักษะของตัวเองครับจนวันหนึ่งเก่งพอถึงระดับหนึ่งไม่ต้องเก่งมากนะครับเอาถึงระดับหนึ่งพอนะคุณก็จะสามารถเอาทักษะที่คุณฝึกมาเนี่ยครับไปสร้างเงินได้ซึ่งตรงนี้ครับมันต้องแลกจริงๆนะถ้าวันนี้ไม่มีทักษะก็ต้องไปฝึกทักษะพอมีทักษะครับไอ้ทักษะนั่นแหละครับมันจะสามารถสร้างรายได้ให้กับคุณได้ครับบางคนฟังมาถึงตรงนี้อาจจะรู้สึกว่านะครับโอ้โหเฮ้ยงานประจำที่ทำอยู่ตอนนี้ก็เหนื่อยมากๆแล้วจะให้ไปหางานพิเศษงานเสริมทำมันไม่เหนื่อยแย่เลยเหรอบอกตรงนี้นะครับว่าเหนื่อยแน่ๆนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเกมการเงินในโลกนี้ไม่มีคำว่าแฟร์อยู่แล้วนะครับหลังจากที่เราทำบัญชีรายรับรายจ่ายของเราไปเรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องที่สองที่อยากจะแนะนำนะครับคือมาเริ่มวางแผนการออมกันครับว่าแต่ละเดือนเนี่ยเราจะวางแผนการออมเท่าไหร่ออมยังไงบ้างครับมันมีตัวเลขสำหรับการเก็บออมตัวเลขหนึ่งนะที่นิยมใช้กันมากๆซึ่งส่วนตัวผมก็ใช้อยู่นะครับเขามักจะแนะนำกันว่านะครับให้เราเก็บออมเงินให้ได้อย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ที่เข้ามาในแต่ละเดือนครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเงินเดือน สองหมื่น ครับคุณก็ต้องเก็บเงินอย่างน้อย สองพัน บาทต่อเดือนถ้าเงินเดือน สามหมื่น ครับคุณก็ต้องเก็บเงินอย่างน้อย สามพัน ต่อเดือนจริงๆถ้าเรายึดหลักตามนี้ผมว่ามันก็ง่ายกับเรานะครับเพราะว่าแต่ละเดือนเราก็ไม่ต้องมาคิดว่าจะเก็บเท่าไหร่เอา สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับเก็บ สิบ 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 ไปเรื่อยๆแน่นอนครับว่าถ้าเดือนไหนเนี่ยรายจ่ายมันตึงมือเหลือเกินเนี่ยมันก็อาจจะขยับลดลงมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ก็แล้วแต่รายจ่ายตามเดือนนั้นๆนะครับแต่ถ้าให้ผมแนะนำนะผมอยากให้ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นค่ามินิมัมแล้วนะครับสำหรับคนที่อยากจะเก็บเงินให้ถึงเป้าเร็วๆนะและอีกอย่างครับถ้าเดือนไหนมันมีรายได้พิเศษเข้ามามี โอ ที มีรายได้เสริมมีโบนัสหรือค้าขายดีเป็นพิเศษอย่างเงี้ยครับเราก็อาจจะเก็บเพิ่มก็ได้นะอาจจะเก็บเป็น สิบห้า ยี่สิบ สามสิบ ก็แล้วแต่ช่วงเวลานั้นๆเลยครับแต่ผมอยากกระซิบบอกทุกคนนิดนึงนะครับว่าคีย์หลักสำคัญในการเก็บออมเงินครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณใส่มากใส่น้อยเท่าไหร่ในแต่ละเดือนครับแต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณทำมันสม่ำเสมอและทำมันนานมากขนาดไหนแล้วก็ตามคืออย่างนี้การเก็บออมเงินนะครับเหมือนนิสัยมากกว่าวิธีการนะครับนิสัยของการเก็บออมเงินน่ะเวลาคุณเก็บไปเรื่อยๆอะครับสิ่งที่มันมากขึ้นนอกจากเงินเก็บของคุณน่ะมันคือความภาคภูมิใจมันคือนิสัยที่ค่อยๆบ่มเพาะมาเรื่อยๆครับและพอถึงโมเมนต์นั้นนะครับคุณจะเก็บออมเงินแบบ autopilot นะครับไม่ต้องมานั่งคิดแล้วว่าเฮ้ยเดือนนี้ต้องเก็บไหมต้องเก็บเท่าไหร่นะครับแต่ละเดือนคุณจะทำมันเองโดยอัตโนมัตินะครับคือเดือนไหนถ้าไม่ทำเนี่ยมันจะครั่นเนื้อครั่นตัวประมาณนั้นนะครับ พูดฟังแบบนี้อาจจะดูเหมือนเว่อร์ๆนะครับแต่อยากลองให้ไปถึง moment นั้นจริงๆนะการเก็บออมเงินเป็นนิสัยมากกว่าวิธีการนะครับอันนี้ผมย้ำให้เพื่อนๆฟังตรงนี้เลยนะครับขั้นตอนที่สามต่อมาครับหลังจากที่เราทำรายรับรายจ่ายแล้วเรารู้แล้วว่าเราจะวางแผนออมเงินเดือนละเท่าไหร่เรื่องต่อมาครับคือเราจะต้องมาวางแหล่งเงินออมของเราไปให้ถูกที่ถูกทางครับซึ่งการเก็บออมเงินเนี่ยครับผมแบ่งง่ายๆนะอันนี้เป็นการแบ่งแบบง่ายที่สุดสำหรับมือใหม่เลยนะครับผมแบ่งเป็นสองก้อนง่ายๆแบบนี้ก็ได้ครับก้อนแรกครับเป็นเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินส่วนก้อนที่สองครับเป็นเงินออมเพื่อที่จะลงทุนต่อยอดหรือเงินออมเพื่อเกษียณครับแบ่งเป็นสองก้อนใหญ่ๆเลยเอาก้อนแรกก่อนนะครับเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินเนี่ยก็เหมือนกับหลายๆคลิปที่เราคุยกันไปนะครับว่า เป็นเงินเผื่อความปลอดภัยครับ ถ้าเกิดว่าวันไหนรายได้เราหายไป หรือว่าเรามีอุบัติเหตุทางการเงินพวกนี้ครับ เงินสำรองเผื่อฉุกเฉินตรงนี้มันจะมาคอยประคับประคองเราให้เราผ่านช่วงเวลาพวกนั้นไปได้ครับ ซึ่งจำนวนเงินสำรองฉุกเฉินที่ผมมักจะแนะนำให้ทุกคนเก็บกันให้ได้ครับ คือ หก เท่าของรายจ่ายประจำ เมื่อกี้ทำงบรายรับรายจ่ายมาแล้วใช่ไหมครับ รู้ว่า fixed cost แต่ละเดือนมันเท่าไหร่จากนั้นครับเงินก้อนแรกที่ต้องเก็บให้ได้ก่อนนะ ย้ำว่าเงินก้อนแรกคือเงินสำรองนี่แหละ คือ หก เท่าของรายจ่ายประจำที่เราไป list มาในข้อแรกครับ เก็บก้อนนี้ให้ได้ก่อน เงินที่เก็บในก้อนนี้ครับควรอยู่ในแหล่งเงินฝากที่มันมีสภาพคล่องสูงๆแล้วก็ปลอดภัยครับคำว่าปลอดภัยคือเงินต้นไม่หาย คือถ้าเราเอาเงินตรงนี้ไปลงในสินทรัพย์เพื่อการลงทุนบางอย่างที่มันมีความเสี่ยงสูงๆเนี่ยมันอาจมีโอกาสทำให้เงินต้นเราขาดหายไปได้ ดังนั้นมันไม่เหมาะนะ ต่อมาเป็นเงินก้อนที่สองครับ เงินก้อนนี้แหละจะเป็นเงินก้อนที่ใหญ่กว่าเงินก้อนแรกแล้วนะครับ และย้ำว่าอยากให้เริ่มเก็บเงินก้อนที่สองนะครับ หลังจากเก็บเงินสำรองให้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เงินก้อนนี้ครับก็จะเป็นเงินที่เราไว้ใช้นะครับในอนาคตเมื่อเราเกษียณเมื่อเราหยุดทำงาน หรือเมื่อเรามีความต้องการใช้เงินเร่งด่วน whatever อะไรก็ตามนะครับ ดังนั้นครับการที่เราจะเก็บเงินไปเรื่อยๆเนี่ยทุกคนก็คงจะรู้ใช่ไหมว่าเดี๋ยวนี้เงินฝากธนาคารเนี่ยดอกเบี้ยต่ำมากๆนะครับ ศูนย์จุด เอ็กซ์ เลือกเลขที่ชอบมาหนึ่งเลขนะครับได้หมดเลยซึ่งถ้าโอเคเราอยากจะเป็นคนที่เก็บออมเงินเรื่อยๆนะครับเราไม่อยากลงทุนนะครับไม่อยากจะไปศึกษาเราไม่ชอบความเสี่ยงรับความเสี่ยงไม่ได้โอเคครับการเก็บออมเงินอย่างเดียวเนี่ยมันก็สามารถทำให้เราถึงเป้าได้ หนึ่งล้านบาทด้วยนะอ่ะยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดว่าในแต่ละเดือนเราเก็บเงินเดือนละ สามพัน บาทใช่ไหมครับหนึ่งปีเนี่ยเราก็จะเก็บได้ สามพัน คูณ สิบสอง เท่ากับ สามหมื่นหกพัน บาทนะครับการที่เราจะเก็บเงินให้ได้ครบ หนึ่งล้านบาทเนี่ยเราต้องเก็บเงินอย่างนี้ไปเรื่อยๆอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด ปีนะครับเงินก็จะครบ หนึ่งล้านบาทเห็นไหมว่าดังนั้นวันนี้ถ้าเราอายุประมาณ สามสิบ นะครับอีก ยี่สิบแปด ปีคือวันที่เราอายุ ห้าสิบแปด ครับถ้าเราอดออมเรื่อยๆเดือนละ สามพัน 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 แบบนี้มันก็มีโอกาสไปถึงเงินล้านได้เหมือนกันเห็นไหมครับผมไม่ได้พูดเวอร์จนเกินไปนะแต่ทีนี้ครับการที่เราไม่ลงทุนในยุคนี้ส่วนตัวนะผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่จะเสียโอกาสไปมากๆเพราะว่าดอกเบี้ยมันต่ำอะครับและวันนี้มันก็มีสินทรัพย์ทางเลือกในการลงทุนให้เราเยอะมากๆนะครับให้เราไปเลือกลงทุนกันเริ่มต้นตั้งแต่กองทุนรวมหุ้นตราสารหนี้นะครับพันธบัตรรัฐบาลนะครับรวมถึงสินทรัพย์ทางเลือกต่างๆนะทองคำน้ำมันคริปโตเคอเรนซีอะไรก็ว่ากันไปคริปโตนี่จะเสี่ยงเยอะหน่อยนะครับซึ่งการที่เราเปลี่ยนจากการออมเงินเป็นเงินฝากอย่างเดียวครับมาสู่สินทรัพย์การลงทุนที่ผมพูดมาข้างต้นนี้เนี่ยมันจะทำให้เราถึงเป้าหมายเร็วขึ้นครับยกตัวอย่างเช่นจาก หนึ่งล้านบาทเก็บเดือนละ สามพัน นะครับถ้าเก็บไปเรื่อยๆโดยไม่ลงทุนเนี่ยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบแปด ปีใช่ไหมแต่ถ้าเราลงทุนในสินทรัพย์ที่ถูกที่ถูกทางนะครับสร้างผลตอบแทนดีต่อเนื่องเรื่อยๆเนี่ยยี่สิบ ปี หรือ สิบห้า ปีอะไรประมาณนี้ครับ มันก็อาจจะถึงเป้าก็ได้นะ ในจำนวนเงินต้นที่ใส่ไปเท่าๆกันคือ สามพัน บาทต่อเดือนนะครับ แต่ต้องย้ำตรงนี้นะครับว่าการลงทุนใดๆในโลกล้วนมีความเสี่ยงนะครับ การลงทุนไม่ใช่การฝากเงินนะ มันมีโอกาสที่เราจะได้กำไรครับและก็มีโอกาสที่เราจะขาดทุนเช่นกันนะครับ ดังนั้นต้องศึกษาดีๆมากๆเลยนะครับ เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพกันชัดขึ้นไปอีกนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูให้เห็นภาพกันชัดๆกันไปเลยนะครับ โจทย์เดิมแบบเมื่อกี้เลยนะครับ ผมเก็บเงินเดือนละ สามพัน บาทนะครับ ไปเรื่อยๆ เคสแรกคือเก็บแบบไม่ลงทุนเลยนะครับ เก็บออมไว้อย่างเดียว สามพัน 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 นะครับ การที่ผมจะเก็บเงินให้ได้ หนึ่งล้านบาทเนี่ย ผมจะต้องใช้เวลา ยี่สิบแปด ปีด้วยกันนะครับ ถึงจะถึงเป้าของผมแต่ในทางกลับกันอีกเคสหนึ่งครับ ผมมีความรู้ด้านการลงทุนค่อยๆศึกษานะครับ และผมเลือกลงทุนในสินทรัพย์ประเภทกองทุนรวมดัชนีหุ้นนะครับ หรือกองทุนรวม เซ็ต Index บ้านเราเนี่ยครับ ซึ่งสามารถให้ผลตอบแทนที่คาดได้ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ตัวเลขนี้ไม่ใช่ตัวเลขที่เวอร์จนเกินไปนะครับ เป็นค่าเฉลี่ยที่กองทุนดัชนีสามารถทำได้จริงๆนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเริ่มออมเงิน สามพัน บาทในกองทุนรวมหุ้นไปเรื่อยๆครับ จากระยะเวลาเดิม ยี่สิบแปด ปีกว่าจะครบล้านใช่ไหมครับ ตอนนี้ครับกลายเป็นว่าแค่ สิบหก ปีเท่านั้นครับ เราจะสามารถเก็บเงินล้านได้ เห็นไหมว่าระยะเวลาเนี่ยล่นกันไปครึ่งหนึ่งนะครับ สิบ กว่าปีเลยนะครับ จาก ยี่สิบแปด ปี เหลือแค่ สิบหก ปีเราก็มีเงินล้านแล้ว วงเล็บว่าถ้าเราเลือกลงทุนในสินทรัพย์ที่ถูกต้องนะครับ แน่นอนครับการลงทุนมีความเสี่ยงครับ คุณอาจจะขาดทุนได้เหมือนกัน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมอยากจะย้ำบ่อยๆนะ อย่าเพิ่งรำคาญนะครับ แต่ผมอยากให้เห็นทั้งสองมุม นอกจากมุมผลตอบแทนแล้วครับ ต้องไม่ลืมนะว่ามันมีความเสี่ยงอยู่ตลอดที่เราไปลงทุนนะครับ ดังนั้นมาสรุปข้อสามนะครับ หลังจากที่เราวางแผนจะออมเงินแล้วนะครับ เราต้องจัดสรรเงินของเราให้ดี เริ่มต้นจากการไปศึกษาสินทรัพย์เพื่อการลงทุนนะครับ ว่ามันมีสินทรัพย์อะไรบ้าง และเรารู้จักเข้าใจสินทรัพย์อันไหนนะครับ เพื่อที่จะเริ่มต้นลงทุน ถ้ามือใหม่มากๆครับ ผมอยากให้ลองเริ่มต้นศึกษาจากกองทุนรวมก่อนนะ เพราะโดยส่วนตัวผมเชื่อว่าการลงทุนกองทุนรวมครับ เป็นการลงทุนที่เรียบง่ายนะครับ ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรมากนัก และทุกคนสามารถเริ่มต้นลงทุนได้นะครับ ก็ลองไปศึกษากันดู แต่ก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบการลงทุนจริงๆนะครับ เป็นคนที่แบบว่า conservative มากๆ แบบว่าเฮ้ย ถ้าพูดถึงความเสี่ยงนี่อย่ามาอย่ามาหาฉันเลยนะครับ คุณก็สามารถเลือกวิธีการเก็บเงินเฉยๆ โดยไม่ลงทุนก็ได้นะ และถ้าเกิดว่าอยากเร่งความเร็วครับ มันก็มีวิธีฮะ โดยการที่ไปเพิ่มรายได้นะครับ ไปหารายได้เสริมหรือว่า upskill เพื่อที่จะเพิ่มรายได้ของเรา ยิ่งรายได้เยอะมันก็เก็บได้เยอะนะครับ ดังนั้นมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะ มันไม่จำเป็นจะต้องมี mindset ที่ว่าแบบเฮ้ยวันนี้ถ้าคุณไม่ลงทุนนะ คุณจะตกรถนะ คุณจะตามเขาไม่ทันนู่นนี่นั่น คือ type มนุษย์นะครับ มันแตกต่างกันนะ บางคนเขารับความเสี่ยงไม่ได้จริงๆ ซึ่งการเก็บออมเงินไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าเงินต้นที่คุณใส่ในแต่ละเดือนคุณใส่เยอะอะเฮ้ยคุณก็ถึงเป้าเร็วได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ และนี่ก็เป็นทั้งสามวิธีนะครับสำหรับการเริ่มต้นเก็บออมเงินที่อยากจะแนะนำให้ทุกๆคนกันนะครับ ผมเชื่อว่าหลังจากฟังคลิปวิดีโอนี้จบนะครับ หลายๆคนก็อาจจะได้วิธีการไป แต่นะครับเราจะไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยครับถ้าไม่ไปลงมือทำลงมือเก็บออมกันจริงๆนะครับดังนั้นย้ำนะวันนี้ครับสำหรับคนที่อยากจะให้ชีวิตทางการเงินของตัวเองดีขึ้นอยากทำให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้นนะครับก็อยากให้ลองเริ่มต้นย้ำตรงนี้นะครับว่าการเก็บการออมเป็นนิสัยเป็นวินัยที่ต้องฝึกที่ต้องทำซ้ำไปเรื่อยๆครับและพอคุณทำซ้ำไปถึงจังหวะหนึ่งแล้วคุณทำบ่อยไปถึงจังหวะหนึ่งแล้วครับมันจะกลายเป็นนิสัยที่ติดตัวคุณไปเรื่อยๆและเราก็จะไม่ต้องมาคุยกันอีกแล้วนะครับว่าเฮ้ยคุณต้องเก็บเงินเพื่อเกษียณนะนู่นนี่นั่นนะคำพวกนี้เราจะไม่ต้องคุยกันแล้วครับเพราะว่ามันจะติดอยู่กับตัวคุณแล้วคุณจะรู้โดยอัตโนมัติเลยว่าแต่ละเดือนคุณต้องเก็บเท่านี้ไปลงอันนี้เก็บเท่านั้นไปลงอันนั้นนะครับสำหรับใครนะครับที่ฟังคลิปนี้จบนะครับก็อยากจะเริ่มต้นวางแผนเก็บออมเงินให้ไปถึงเป้าหมายนะครับผมขออาสาเป็นเพื่อนร่วมทางนะครับจะเดินไปกับทุกคนเรื่อยๆจนถึงเส้นชัยเลยนะครับและระหว่างทางนี้ครับถ้าเกิดว่ามี Product อะไรดีๆหรือว่ามีคอนเทนต์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเงินการลงทุนอะไรอีกเนี่ยก็จะมาอัปเดตจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังกันอีกเรื่อยๆนะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆที่จะมีออกมาเรื่อยๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวิน Guru Living ครับสวัสดีครับ